ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมช่องสหายหากินครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับออกมาหาเห็ดโคนอีกเช่นเคยครับ ก็เดินเข้าป่าแล้วครับ อะไร นี่ก็มากับทีมงานครับมา จิ้มแห้งทัดหมดเรา เต็มสูบครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามารอลุ้นรอชมครับว่าจะมีเห็ดให้เราได้หรือเปล่า พร้อมแล้วเราก็ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ครับก็มาเจอแล้วครับนี่ครับ นี่คนที่เจอเนี่ย จิ้มเรา
เช็คอินด้วยเช็คอินด้วยเจ้าถิ่นนี่ดูเจ้าถิ่นพูดไม่เชื่อ
นี่ เจ้าถิ่นพามาครับ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
นี่
นี่ดูเจ้าถิ่นบอกไม่มีใครเชื่อใช่ไหมครับดูครับ
ดอก
นี่นี่นี่ดูนี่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 
กำลังขึ้นครับนี่
เจ้าถิ่นขุดไปเยอะแล้วนี่ดูนี่ นี่ดูครับ
ดอกกำลังปิ่มๆเลยครับ
นี่มาดูนี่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 มาดูครับเจ้าถิ่นขุดจนเท่าไหร่ครับ
ขัดเยียบหมดเลย
นู่นเต็มเลยครับ
นู่น
เต็มโคครับ
นี่
ดูหน้าเจ้าถิ่นไว้นะนี่เจ้าถิ่นพูดอย่าไม่เชื่อนะใครไม่เชื่อ
ดอกปิ่มๆดินเลยครับ
บอกขึ้นคือ บอกขึ้นคือขึ้นครับ
มีอีกไหมนะเจม
เยอะแยะเลยข้างบนเนาะ
นี่ ตรงไหนนี้มีไหมนะ นี่ครับ
เนี่ย
คนเจอครับ
นั่งเงบเลย
นี่ครับ
เห็นนั่งเงบเลย
พี่เจ๊กเราครับ
แวกไว้หลังวะ
พี่เจ๊กเรา
นู่น
ไหน นี่ครับ
นี่ครับเมื่อคืน ผมขุดที่นู่นไป
นี่
ดี
นี่อีก เพียบเลย
ผมบอกไม่มีใครเชื่อนะครับข้างเสือไม่ขึ้นครับผมว่าไม่ขึ้นครับ
นี่
โยก
เจอ
ยกยัง ขุดได้ปะ
เจออีกแล้วนี่เป่งหนึ่งครับ
ทำไมอ่ะ
ดอก
ทางนู้นเยอะนะ
ฮะ
นู้น
อุ้ย
เหรอ
จริงเปล่า
นู้นแขะไปนู้นแล้ว
แค่ยัง
แขะไปแล้วทางนู้นแขะไปแล้ว
อะไร
นี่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 มองนี่มอง
โอ้นี่อีกครับ
นี่นี่นี่แปลงนี่นี่นี่แปลงนี่แหละแปลงแล้วนี่
แวกไว้นะ
นี่นั้นเลยนี่
นี่
นู้นไปอย่างข้างล่าง
นี่
นี่ครับโอ้ย
นี่เราแหวกหักมาเลยดูนะโอ้โหรีบแหวกอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องขุดออกฟ้าไว้พี่กิต
นี่อีก น
ฟ้าก่อนี่ ให้มันขึ้นไปหน่อยมันเล็กเลย มันจะขึ้นมาจะดอกขึ้นโป้ใหญ่เลย
ดอกเล็กดอกเล็ก
มันนี่แค่นี้แหละ
ไหน
เนี่ยขุดแล้วเนี่ยนี่อยู่ในดินแค่นี้
แน่
นั่นแหละบอกอย่าไปขุดมันเนี่ยลอยแป๊บเดียวเนี่ย
ดอกเล็กอะ
มันดอกกลางดอกไม่เล็กหรอกแต่เรารีบขุดมันไง
ดอกกลางอะ ก็เพียบเลยครับ
ให้ลอยนี้เป็นรอบเลยเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้หมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราก็
เนี่ยจะเป็นรุ่นนี้หมดเลย
จะมาคุยกันครับ
เนี่ย โยก
นี่
โยกเมื่อวานผมขุดผมไม่เชื่อแล้วที่ว่าผมว่าโยกเราบอกไม่เชื่อหีแม่นะ เออ
เยอะเลย
นี่เลยนี่เลยพี่นี่เลยมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนี่เห็ดอะเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ขุดรีบขุดอะนี่เลย
เนี่ยไปกัน เป็นปิ้มดิน เป็นดอกเล็ก
ดอกเท่านี้เลย สวยงามมากเลยนะ
ดอกสวยๆเลยครับเบรกนี้นะน่าจะมาสัก2 โลได้
เกินต้องนู้นนู้นเนาะต้องนู้นเนาะ
เกินไหม โอ้นั่นขุดไปแล้ว
นั่นขุดมาแล้ว
ไปซื้อน้ำมัน
ซื้อมันเนี่ย
โอ้โหข้าวยังไม่กินเลย
จิ้ม ที่เหยียบอะไรไปดังกรุ๊บ
อุ้ย
มึงต้องสร้างดู
สงสาร
นี่พอจะได้ครับเป็นทุ่งเลย
และไอ้เหี้ยบอลก็ไม่มาด้วย
แล้วไป เมื่อวานผมดูนะไม่ขึ้นตรงนั้นหลังบ้านอะโอ้โหเต็มเลยฮะ
นี่ห่วงเลย ห่วงเลย
ใครวะ
เขาเดินมาบอกว่าป้าหมายให้ขึ้น
ไหนบอกแต่กูนี่มาขึ้น
บอก เมื่อก่อนใช่ไหม
มันขึ้น8 พฤศจิกายนเนี่ยตัวเนี้ย
ดอก สวยๆเลย โอ้โห
มันมาขึ้นก่อนได้ไงไม่รู้เนี่ย
อ้าวอยู่ดีเจอเห็ดโคน
เฮ้ยข้าวบุรีทำไมอ่ะ ติดช่องไม่ได้ดิ
ตรงนี้ใช่ไหม มงเล่งนอน
นั่งเฝ้าเลยนั่งเฝ้าเฮ็ดเลย
เมื่อคืนโยกนอนเฝ้าเขาอยู่เขาบอก
เฮ้ย
เนี่ย
ว่านะ
นอนเฝ้าอยู่เขาบอกผมไปหากลับมาคืนเนี่ยเขาได้อยู่เขาบอก
ดอก ดอกน่ารักเกิน
ได้
ดอกน่ารักดอกน่ารัก
เยอะอยู่กันแล้วผมก็ไปขุดของผม ผมไปขุดของผมมา ประมาณสัก2 โลอ่ะนะ
ไอ้โต้งไก่นี่เขามาตีสองแล้วมั้งโอ้โหยังเสียงยังงานเลย
เลย
ดอกน่ารัก
ในวัดโอ้
ดอกจิ้มลิ้ม
โอ้ย
ดอกจิ้มลิ้ม
มึงไม่เซฟเสียงมึงเลยเนี่ย
ดอกจิ้มลิ้ม
ดูพี่กิ๊เนี่ยดู
นี่
นี่
ดอก
เล็กของผมนะเมื่อคืนขุดใจแบบนี้ขุดใจแบบนี้ แต่เห็ดนี้สมบูรณ์นะยาว
อันนี้สวยนะ
เห็ดยาว
สวย
แต่เราขุดไม่ถึงมันอะเดี๋ยวโป่มันแตก
แม่งเฝ้าตั้งกระบายเหี้ยโล
ดอกจิ้มลิ้มเฮ้ยนี่มาทำคลิปนี้ข้อ 10 ดอกนะ
ไหนอยู่ใต้ดินดูเนี่ย
โอเครู้เรื่อง
ชีวิตแต่คุณไม่หมดหรอกถ้ามันขึ้น
หักขิดหาย
เมื่อกี้ผม
ไม่เป็นไร
ลบเข้าเลยเมื่อกี้นะ
กิน สวย
มันต้องมีตัวนั้นมันไม่ใช่แค่นั้นยาวพืดเลย
ได้แขะอยู่นี่ก็ไม่บอกแล้วเดินอ้อมไปนู่น
ตอน
ชัด
นั้นมันขึ้นพืดเลยแขอยู่นี้ก็ไม่บอก
นี่นี่อีก นี่อีกนี่อีกเอ้าคนแคะเอ้า
แต่เมื่อกี้ก็มาคนเดียวเขาว่าลอกเรา เขาว่ามึงเชื่อพี่ได้ไหมพี่ฟังเราก็มาคนเดียวไงเรา
นี่ครับ
โอ้ยโทรเมื่อคืนเนี่ยเหรอ
ก็เลยบอกว่ามันไม่แน่จิไม่แน่นะ
ที่เมื่อคืนนี้ให้ชิมให้โทรเหรอ
แต่ถ้าให้มาเมื่อคืนเนี่ยถ้าให้มาเมื่อคืนต้องมาอยู่กับผมต้องนอนกับผมเพราะเมื่อคืนผมนอนอยู่บ้านเนี่ย5
ดอกเล็ก
ได้
ทุ่มกว่า
ๆกำลังสวยๆได้กินครับ
ได้นอนด้วยกันมองหน้ากันไม่ติด
ไอเราก็ดีดด้วย
ใช่
นอนในป่า
เสื้อมาอีกแล้ว
คือก็นอนในบ้านโยง
แต่ว่า
โอ้โหแล้วมึงปล่อยกูนั่งห้าวอยู่นั่นนะนอนในป่า
ชิบหายผมบอกว่า
สัตว์
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีรถจอดอยู่คัน
นั่งคำทำไมแล้วไม่หาตัวแล้วเห็นมันขึ้นทั่วเขาเนี่ย ไป
นี่ก็ได้มาแล้วครับไปอีกหนึ่ง
ถึงเมนยัง
มันไม่ถึงเราจะไปเที่ยววนกลับตรงมอเนี่ย
ถ่ายไม่ทันครับ เพิ่งจะมา
ตรงคอเนี่ย
นี่
คอเนี่ยคอหลัง
คอว่าแวกไว้นี่ครับ
แกเวกไว้
เออ นี่
มาถึงเจอเลย
มาถึงเจอเลยเนี่ย
ให้ตาย
<laughs> ก็แวกไว้แล้วเราหมา ดอกงามๆจะเห็นหรือเปล่านี่ อ๋อประเดิมมิดไม่เลยนี่ว่ะ
กูก็เลือด กูเลือดเดือด
ผมเพิ่งตามมาครับ
แม่งหมดไป 50 แม่
เขาเจอกันเขาโทรมาหาผม
ไม่ถึง
<laughs> ทีมงานโทรมาเลย
เลือดจัด แม่ยัด
หูยดอก
แม่งเอ้ย
ยืดดินเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้บอลไม่ตวง อ่านที่บ้านมึงแค่อะไรวะ
มีคนที่พายเลยว่าเห็น
ตามมาทีหลังครับวันนี้
ตายแล้ วอีบุ๋ม
ทีมงานมาเจอก่อน
เมียมึงนี่ลูกใครวะ
เสื้อม่านอีกแล้ว โอ้โห
ว่าไปแล้วนะกูว่า
โอ้ยห่าเอ้ย
ที่โทรมารับไง ในถุงใต้ดิน
ครับนี่ขุดกันง้วนเลยครับ นี่ครับนี่ก็ขุดกันครับ
อะไรวะกินแปลกๆเราเห็นเราก็ไม่บอก
แหม
อืม
กูกบไปมั่งไว้เฮียเดี๋ยวเอาไปคิดอะไรกูไป
ไม่ใช่ไม่มีหวาย ใช้นี่เหรอบาป
เอาเฮียหักเฮ้ยไม่หักว่ะพี่ดูดิ อยู่ใต้ดิน
อืม
แจ้ง
ไม่ต้องไปฟานไม่ต้องไปฟานเก็บไว้ผมมั่ง
แต่เยอะจริงนะ
อืม
แหมจะฟานยันใต้ดินเลยเก็บไว้ผมมั่ง
รุ่นเนี่ยแหวกรุ่นมันบาน
เก็บไว้ครับมั้งดิโห
จะเอาผมหมดเลย
อืม เป็นเห็ดดอก
พูดไปเลยเอาพวกด้วย
กำลังจิ้มลิ้มเลย
วันหลังไม่พามาหาหนาวหมดละ
พวก พูดไปเลย
อืม ทำไมวันนั้นดอกใหญ่กว่า
ให้แม่งตายห่า
<laughs>
ทำแดกวีน่า
อันเนี้ยเราไม่ได้ปล่อยพี่ถ้าเราปล่อยไว้มันจะไม่เป็นแบบนี้ ดอกจะเป็นแบบนู้น
ห่วงมากไม่
แบบ
ดอก
ต้องแดก
นู้นหมดเลย
ใหญ่ อืม
มันจะเป็นดอกแบบนู้นหมดเลย
ไอ้เจนอยู่บ้านไหม
ครับ
เนี่ยเขารีบพูดก่อนเลยนะเขามาเขาไม่ผิดหวังหรอกเขาว่าเขาไม่เคยผิดหวังเขามา
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม อืม
เดี๋ยวเขาไปที่ก็ได้อีกเขาจะที่นู่นน่ะ
ไอ้ทั้งตัว มีไหม
นี่ป้า
ซอย 15 เฮ้ยซอย3
มีไหมไม่รู้
เดินด้วยทั่วเลย
นี่นะ
เดี๋ยวทัวดี
ป่าสะพานเลยนะถนนนะ
อืม
ป่าแบบนี้แต่ใครเข้าไม่ได้หรอก
ขุดกันง้วนเลย
หาคนเดียวเพราะว่าป่าเขาห่วงหาได้คนเดียวฝั่งนู้นนะ
แกะกันเพลินๆ
ใครวะ
โอ้ย
เป๊กไง
เห็ดดอก
ไงลูกไปเอา
ไม่หักไม่หัก
พ่อมึงเนี่ย
อะไรหักหักไปเลย
ตัก มึงไม่เข้าหรือไม่เหรอ
คนดู
เข้าได้รู้จัก
เรื่องกู
ไม่ใช่ไง
ไม่รู้จักกับกูก็มั่ง
เฮ้ยขอให้ดูเห็ด
ให้ทำไม
นี่
นะ
อืม
เกี่ยวกับไปดีเฮ้ยแต่พอกลับกับกูขี้ได้แล้ว
เดือดเดือด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูจะหมดละ50กูอยู่แล้ว
อืม หมดยัง
นี่ไง
ธรรมดา
แล้วทำอะไรแก
เดี๋ยว
เรื่อยเปื่อย
อย่าไปใช้ในทุ่งนู้นแห้ง
มาได้ในทุ่งเอ้ยเออ
อย่าไปใช้ตรง
มีขี้ได้
จกรูให้บ้างอะนะ
อืม
กูโพสปุ๋ยให้พอมึงหาแต่
สวยกันเลยรอบ
ใช่จิ้มไอ้จิ้มมันเคยบ่อย
ฮะ
จิ้มเห็น เดี๋ยวดึงคุยไงจิ้มวิ่งใส่เลย
จิ้มเลย จิ้มเลย
แหวก ขี้
เฮ้ย ฮะ โอ้โหถนัดเลยดิ เรื่องอ้อยดินนูนๆชัดเลย
แม่ เราเจอเห็ด
เอาแล้ว
โอ้ยไอ้หลังฟาร์มไก่ได้เห็นนูนจะไปแทงนะขี้เรื่องซื้อนะ โดนมาแล้วโดน
เย็ดกูจะเผาทิ้งแม่งอะโรงงานเนี่ย แม่เย็ด
เดี๋ยวครับ
กูจะเผาทิ้งให้ดู
สวยมีปะ
กูไม่เอาไว้โรงงานของควยเนี่ย
เอาดิ
ให้ยิงขี้ทั้งนั้น
อืม
โอ้โหเครื่องตายเครื่องรุ่นล้านม้วนนะกู
เฮ้ยแข็งไปหมดเลยเนี่ยฝด
มันเพิ่งโผล่
อ๋อแห้งแขะมั้ง
โอ้โหเป็นอย่างนี้เอง
มันเพิ่ง
โอ้ยพึ่งโพ่ทางนั้นเลยเนี่ย
เออเพิ่งโผล่
รอดน้อย
ขึ้นเยอะนะไม่ใช่น้อยนะดูดิ จริง
น่าจะขึ้นอีก
ขึ้นเยอะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาตัวเนี้ยเนี่ย เพราะมันต้องกำเนิดจากตรงนี้
ตรงนี้เลยนะ
มันขึ้นไปนู่น
นี่
ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เชื่อไหมเมื่อคืน5 ทุ่ม
นี่
พี่5 ทุ่มเชื่อไหมผมเดินเมื่อคืนนะไปแม่งไม่มีหรอกผมเดินเลาะนะ
พึ่งจะโพ่ดิ
เห็ดมันปิ้มดินอยู่
เออ
โพ่บานมาตอนประมาณช่วง
อืม
3 4บาน
เห็นนะ
ม่านไปไหนเนี่ย
เห็นนะ
นะ
นี่
พี่ถ่ายลงเลยนะ
นี่ นี่ดอก
ขอบคุณครับ
แค่ไปรับไปเพื่อ
ม่านกันครับ
ม่านหรือเห็ด
นี่ นี่ ไปเก็บเห็ดนู่นไปเก็บเห็ดก่อน
เอาไป200เลยเอา200จริง
คืออย่าง
200เลยแบกให้ยัดถึงแล้วกันข้าวมันต้องแดก
คุณได้หมด
200นี่ข้าว
ทีมงาน
ไม่รู้ นั่งไปปืด
ไม่พลาดครับวันนี้ วันนี้ไม่แค่นะครับ มาถ่ายทำ
โอ้ชัดมาก
ยอดเลย ก็นี่ครับ ออกมาจากป่าแล้วครับ นี่ครับดูผลงานครับวันนี้ นี่ดูผลงานครับ นี่ นี่หนึ่งถุงครับ นี่
น้ำมันพอปะ
นี่อีกหนึ่งถุง นี่เจ้าถิ่น
ม่าน
<laughs> พามาห้า
รถนะ
ขอบคุณเจ้าถิ่นครับ
ขอบคุณเจ้าถิ่นครับพามาห้า
ไปถ่ายรูป
พี่เจ๊กเจ๊ก
บอกแล้วว่าเห็ดขึ้น
เนี่ย
ถ้าไม่ขึ้นไม่โพสครับ
ใช่แล้ว
โกหก
นี่
พี่กิตมากี่รอบแล้วถามคนนี้ครับ เคยผิดหวังไหมถามพี่กิตกี่รอบ
ดอก
เห็ดเนี่ยเพิ่งโผล่นะ
มุมช่วย
เห็ดกำลังโผล่เห็ดกำลังขึ้น เห็ดกำลังขึ้น
โผล่เลยครับ
การยาวดีนี่
การยาวเห็ดลวก
ครับก็ ต้องกลับแล้วครับขอฝากผลงานช่องสหายหากินด้วยนะครับ ว่าไปทำคลิปอะไรที่ไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ ที่คอยติดตามรับชมครับ
ไม่เลือดเลย
บ้า
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มอ่ะ
ปิดได้ไงนะเราไม่
ไอ้หนุ่มเป็นหลังเนี่ย
ดูเสื้อตัวเก่งด้วย
ไอ้หนุ่มแม่งคุกเจ้า
เดี๋ยวตัวเก่ง
โอ้มันไม่กิน
คนเจอ
คนนึงไม่ได้กิน
อืม
เฮียนี่
ป้า
เดี๋ยวนี้
ฮะ
นี่
นี่
รู้แล้วผมมาผมก็ได้กินของทุก
ไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
เวลาตอนนี้ไม่มีเวลา